เปิดตัวมาพร้อมกับเสียงกรี๊ดจากแฟนๆละครไทยพีบีเอสนะคะสำหรับสองนักแสดงมากฝีมือค่ะพี่นกสินใจเปล่งพานิชและเอ๋มณีรัตน์คำอ้วนในงานเปิดตัวละครหม่อมเป็ดสวรรค์ค่ะมาภายใต้คอนเซปต์ใต้เงาจันทร์ลำนำรักมิอาจห้ามเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะที่วัดเทพธิดารามวรวิหารค่ะ ซึ่งเหตุที่ต้องมาเปิดตัวกันที่วัดนี้เป็นเพราะบทบาทที่พี่นกและพี่เอ๋รับเล่นในละครหม่อมเป็ดสวรรค์เป็นตัวละครที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ค่ะโดยพี่นกจะรับบทเป็นพระองค์เจ้าดาราวดีและเอ๋รับบทเป็นพระองค์เจ้าวิลาศหรือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นอัปสรสุดาเทพค่ะซึ่งวัดเทพธิดารามวรวิหารตามประวัติศาสตร์แล้วเป็นวัดที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดให้สร้างเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระราชทานแก่พระองค์เจ้าวิลาสนะคะซึ่งเป็นพระราชธิดาองค์ใหญ่ในรัชกาลที่สามค่ะ พอต้องมารับบทเป็นตัวละครที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ก็กลายเป็นงานหินค่ะและท้าทายสำหรับสองนักแสดงนะคะแต่ว่าจะยากยังไงพี่นกพี่เอก็บอกว่าอยากจะถ่ายทอดและแสดงออกมาให้ดีที่สุดเพราะว่าสองบทบาทนี้ถือเป็นความสำคัญต่อการดำเนินเรื่องมากๆค่ะโดยเฉพาะบทพระองค์เจ้าวิลาสที่ถือเป็นสตรีในยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งมีความคิดทันสมัยค่ะ
พี บี เอส คืออัปแดงเหมือนกับในฤทธิ์อันนั้นเป็นแค่ฎีกา
เป็นพระองค์หญิงวิลาสค่ะ ซึ่งพระองค์หญิงวิลาสเนี่ยก็จะมีที่ที่เราอยู่ที่นี่คือวัดเทพธิดาราม ก็จะเป็นวัดประจำของของพระองค์หญิงวิลาสเลยที่รัชกาลที่สามสร้างให้ค่ะ แล้วก็จริงๆอยากจะบอกว่าบทนี้เป็นอะไรที่ท้าทายมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ไกลจากความเป็นตัวเอ๋มากๆเลย คือเอ๋จะมีความแบบ ช้าๆเนิบๆอะไรอย่างเงี้ยแต่พระองค์หญิงจะมีความชัดเจน เมตตา แล้วก็อ่อนโยนในทีด้วยอะค่ะ คือเขาพระองค์หญิงจะมีความแบบอ่อนโยนแล้วก็ชัดเจนเลยอย่างเงี้ยมันมันก็เลยจะแบบค่อนข้างที่จะแบบคอนทราสต์กัน ซึ่งเอ๋มองว่าตรงนี้แหละค่ะ เป็นจุดที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ ทำการบ้านให้แบบเต็มที่ที่สุด <chuckles>
ก็ รับบทเป็นพระองค์เจ้าดาราวดีค่ะ จริงๆแล้วก็เหมือนเป็นผู้ปกครอง เพราะว่าอยู่อยู่ในแบบ อยู่ที่วังหน้าใช่ไหมคะ ทุกคนก็คือเป็นแบบ หม่อมเจ้าจอมหม่อมห้ามที่อยู่ในการดูแลของเรา ซึ่งเราก็จะเห็นว่าแต่ละคนมีนิสัยอย่างไร มีความประพฤติอย่างไร มีเรื่องราวอย่างไรเกิดขึ้นค่ะ ก็จะเป็นเหมือนผู้ใหญ่ อาอาจารย์ฝ่ายปกครอง ค่ะ คอยดูแลแก้ปัญหาต่างๆ หรือให้คำแนะนำต่างๆค่ะ
ในวันเปิดตัวละครค่ะยังมีการแสดงจากทัพทีมอัญรีนธีรธนันพัฒน์ซึ่งรับบทเป็นหม่อมเป็ดค่ะหรือหม่อมขำและฟิล์มเชอริสาเสรีวิบูลกิจรับบทเป็นหม่อมสุดนะคะมาเสิร์ฟกันแบบนี้เป็นน้ำจิ้มก่อนค่ะทำเอาผู้มาร่วมงานหลายคนฟินกับเคมีนักแสดงหลักกันไปเลยนะคะ โดยความรู้สึกของนักแสดงสาวค่ะทัพทิมและฟิล์มจากการมารับบทนำในเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ก็ถือเป็นการท้าทายความสามารถของตัวเองนะคะเพราะว่าอย่างทัพทิมค่ะที่ผ่านบทบาทดราม่ามามากมายในชีวิตการแสดงแต่ครั้งนี้มาถ่ายทอดเป็นหญิงรักหญิงครั้งแรกค่ะแถมเนื้อเรื่องก็เป็นเรื่องราวพีเรียดด้วยส่วนฟิล์มค่ะเธอบอกเรื่องนี้โหดจริงๆเพราะว่าในเรื่องต้องเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนเก่งในเรื่องกวีต้องใช้ความจำที่เยอะมากๆค่ะ นอกจากนี้ยังมีนักแสดงอีกมากมายนะคะที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์อย่างเช่นเอียงสิทธาสภานุชาติค่ะก้าวหน้ากิตติพัฒน์แม็กณัฐพลโออนุชิตและบอมนนทัศน์นะคะ เรื่องนี้นอกจากนักแสดงจะเต็มที่แล้วทีมเบื้องหลังเข้มข้นด้วยค่ะนำโดยผู้กำกับมากฝีมือพี่ถาสหพรนาควิไลโรจน์ค่ะพร้อมกับทีมที่ปรึกษาเรื่องประวัติศาสตร์นะคะอาจารย์สุภชัยเสริมสุขเจริญชัยที่ปรึกษาด้านจิตรกรรมและสถาปัตยกรรมค่ะ ก็ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเลยสักตอนนะคะสำหรับละครพีเรียดแห่งปีเรื่องนี้หม่อมเป็ดสวรรค์จะออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันตอนแรกเป็นตอนพิเศษก่อนนะคะใช้ชื่อว่าร้อยเรียงเรื่องราวเพลงยาวหม่อมเป็ดในวันเสาร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ค่ะเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยพีบีเอสนะคะ